I know.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าวันนี้เรามาอยู่กันที่วาเลตตานะคะ เป็น
I kept the location
เมืองหลวงของมอล ตานะคะเพื่อนๆ
for how to get back to
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านกาแฟนะ
back to the boat
คะ
where we go to our car park.
ก็
So I've kept it, right?
พักนิดนึงนะคะ ก็ เดินเที่ยว
We are now here.
วันนี้อากาศดีมากนะคะ แล้วคนเยอะมากด้วย
Okay.
แล้วก็ที่เนี่ ย
So here we have
อ่าเป็นคล้ายๆถนนคนเดินนะคะ
castle, palace courtyard,
เมื่อเป็น เวลาพักผ่อนเนี้ยเสาร์อาทิตย์เนี้ย
which would be that way, I think.
คนก็จะมาเดินเที่ยวเดินชม วันนี้ก็จะมีสวนดอกไม้นะคะ แล้วก็มีดนตรีบรรเลงในสวนด้วยนะคะ ก็จะเห็นคนแต่งตัวแบบย้อนยุคอะค่ะ แล้วเขาก็จะมาเล่นดนตรีเหมือนสมัยโบราณเขาเล่นกันนะคะเนาะ ก็เนี่ยค่ะ คือมาดามจะขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่คิดว่าจะเดินสายฝอ หรือใครคิดว่าจะเที่ยวต่างประเทศ หรือใครคิดว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็
If we walk back
มี plan ที่จะ ออกนอกประเทศอะค่ะ
this way,
ภาษานี่สำคัญมากนะคะ มาดามเนี่ยก็ไม่เก่งเรื่องภาษานะคะ แต่เมื่อมาดามตัดสินใจที่จะเดินสายฝอแล้วมาใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ย มาดามก็ให้ความสำคัญในเรื่องภาษามากนะคะ ซึ่งมาดามก็เรียนตามแอปแอปออนไลน์นะคะ แอปฟรีนะคะใช้เวลากับเรื่องภาษาเนี่ย
Yes,
วันละ
Americano there.
สามชั่วโมงนะคะ
Thank you.
Thank you.
Okay, there you go.
อ่าตอนนี้กาแฟก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่
Sugar, no biscuit.
อเมริกาโน่นะคะ
No biscuit.
ก็เนี่ยค่ะ การที่มาดามเริ่มเรียนนะคะ เริ่มจริงจังกับ ภาษา วันละสามชั่วโมงเนี่ยทำให้
Dip your finger, go on.
มาดามเอ่อ
Not in my flour. You could do it on the pan.
มีความรู้ที่ เพิ่มมากขึ้นนะคะ
Doodle, you wrecked my flour.
แล้วก็
Fix that.
การสื่อสารกับผู้คนเนี่ย
Hold on.
มาดามจะรู้สึกว่ามาดามจะมีความชัดเจนขึ้นนะคะ
Doodle.
ในเรื่องภาษาแล้วก็ไม่ไม่ค่อยกลัวที่จะพูดนะคะ เพราะว่าคนที่นี่นะคะ ถ้าเราพูดผิด พูดผิดพูดถูกขอให้พูดนะคะ แล้วเขาก็จะสามารถช่วยเราได้ แต่ถ้าเราไม่พูดเรามัวแต่กลัวเนี่ย เราก็จะไม่เก่งเรื่องภาษาแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเออ
Thank you.
เออ
Here's your peach tea.
เราเราเราอ่อนตรงไหนนะคะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะ เก่งเรื่องภาษาเราต้องจริงจังแล้วก็ให้ให้เวลากับเรื่องนี้ให้มากนะคะ
Is it nice? Does it taste?
โอเคค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอ
Yeah.
กิน กาแฟก่อนนะคะ
Yeah, yeah, yeah.
มันหอมเตะจมูกมากๆเลยค่ะ โอเค บาย